สวัสดีครับเชือกกล้วย channel ครับผมกลับมาพบพ้อกันอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ขอบคุณนะครับก่อนอื่นขอบคุณ พี่น้องผู้ที่มาติดตามล่าสุดนี่นะครับหลายๆท่าน ก็ขอบคุณหลายๆครับถึงแม้ว่ายอดผู้ติดตามก็ยังสิบ่หลายก็ต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มีความรู้ ประสบการณ์นะครับส่วนตัวนะบ่ได้บ่แม่น อีหยังที่มันมากมายดอกเป็นประสบการณ์ที่ใส่โดยส่วนตัวเอามาแชร์กันมื้อนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับก่อนที่แชร์ประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับการตกปลามื้อนี้ก็ต้องขอฝากนะครับฝาก ด้วยความเป็นห่วงพี่ๆน้องทุกคนนะครับก็คือ ด้วยทุกมือนี้นะครับสถานการณ์โรคระบาดนะครับโควิด สิบเก้า นะครับตอนนี้ก็บุกเข้าไปในชุมชนเฮาทุกชุมชนแล้วครับตอนนี้ อีสานบ้านเฮานี่แห่งน่าเป็นห่วงนะครับผมเนื่องจากว่า ในการ กินข้าวกินน้ำบ้านเฮาเนี่ย เฮากินข้าวเหนียวนะครับใส่มือนะครับ กินในกระติบข้าวเดียวกันจังซี่นะครับ อันตรายนะครับผมเชื่อว่า มันเป็นจุดเสี่ยงอย่างอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนอีสานเฮานะครับก็ ก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังครับผม สำหรับคนที่เฮ็ดงานคนอยู่กับบ้านนอกของนาก็จริงอยู่แต่ว่าก็สิมีลูกหลานเขาไปเฮ็ดงานอยู่ใน อยู่ในเมืองอยู่ในเอ่อส่วนของอำเภอใน ส่วนของร้านค้าต่างๆนะครับก็มีความเสี่ยงกลับมาอาจจะเอากลับมาหาคุณพ่อคุณแม่ทั้งบ้านนะครับก็ด้วยความเป็นห่วงก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ ผู้กลับมาจากเฮ็ดงานก็ขอให้ล้างไม้ล้างมือเนาะเอากลับมาที่เพื่อให้บ่ให้มันยาวเนาะขออนุญาตกลับมาที่ การแชร์ประสบการณ์เรื่องที่ผมสัญญาไว้นะครับว่า คลิปก่อนๆก็คือผมเฮ็ด balance จีนมาก่อนนะครับมาช่วงนี้จะเป็นการแชร์ประสบการณ์เรื่องการใส่การตั้งตก balance นะครับ balance จีนมา balance ญี่ปุ่น balance คลาสสิกเนาะ ตอนนี้ก็คือเป็นคลิปที่ผมใส่คำว่า balance สไตล์ตัวผมเองเนาะเป็น balance เชือกกล้วยแล้วกันเนาะ ก็ เอาข้อดีข้อเสีย อ่าหรือวิธีการใดๆที่มันเฮ็ดให้ ยุ่งยากตัดออกผมผมก็ใส่ตามสิ่งที่ผม เฮ็ดนะครับ เว้าให้ตามที่ผมใส่งานอยู่ คลิปผมส่วนในการแชร์ประสบการณ์ลักษณะแบบนี้ผมจะบ่ได้มีการบ่ค่อยมีการตัดต่อนะครับที่ยาวแล้วก็จบทีเดียวเลยอย่างที่เห็นผ่านมาสองคลิปเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็สิขอเริ่มนะครับ อ่า สิบ่ เว้าหลายความเนาะพี่น้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับเปลี่ยนภาษาเป็นปากไทยนิดนึงครับผม ให้สำหรับคนที่เผื่อมีพี่น้องจากทางภาคอื่นเพื่ออยากดูเนาะ ก็อย่างเหมือนเดิมนะครับการ แต่งสายก็เริ่มต้นที่ ตัดสาย มัดสายที่ปลายคัน ตัด ที่ หัวแม่มือนะครับคือด้ามคันด้ามคันนะครับ ด้านบนของด้ามคันจับตัดนะครับแล้วก็แต่งสาย ที่เหลือเป็นสายหน้าลงไปนะครับ อันนี้ อาจจะมีคำถามนะครับว่าถ้า ผม ตกคันยาวแล้วคัดศอกคัดศอกก็คือลักษณะแบบนี้นะครับ คันยาว มันมีน้ำหนักบางคันมีน้ำหนักคัดศอก ผมแนะนำให้เลยนะครับ หัวแม่มืออยู่ตรงไหนตัดตรงนั้นครับ เข้าใจนะครับโอเค ทีนี้ นะครับขออนุญาตเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยนะครับภาษากลางแล้วกันอ๋อเปลี่ยนภาษาเป็นภาษากลางปากไทยเนาะขอปากไทยเนาะ คือ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ ชุดนะครับ ชุด ทุ่นเราต้องเตรียมเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ด้านบน stopper สองด้านล่าง stopper สองนะครับใส่เข้าไปชุดชุดทุ่นวันนี้ก็เป็นทุ่นหางกลวงนะครับ เหมือนอที่ผมใช้คลิปที่แล้วก็คือทุ่นหางกลวงนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง อันนี้ อันนี้ผมต้องขออนุญาต เล่าอย่างหนึ่งก่อนอ วิธีการของผมเนี่ยคือ ต้อง ยังไม่ใส่ตะกั่วนะ นะอ่า เข้าใจนะครับ ยังไม่ใส่ตะกั่วนะครับ ใส่ลูกหมุน ใส่สายหน้าใส่ตะขอ ครบทุกอย่างนะครับ เข้าใจไหมครับ ตอนนี้สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ ชุด ชุด ชุดทุ่นนะครับ อ่า mark บน stopper เหมือนเหมือน balance อื่นๆที่ผ่านมาทุกอย่างนะครับส่วนด้านล่าง ก็เป็นลูกหมุน แล้วก็สายหน้าแล้วก็ตะขอ นะครับครบเนาะ ทุกอย่างครบแล้ว เอา ขั้นที่หนึ่งนะครับ วัดความลึกของน้ำโดยการ เอาน้ำหนัก เกี่ยวที่ปลายตะขอเอ้ยเกี่ยวที่ตะขอนะครับ เกี่ยวที่ปลายสายก็คือตะขอเนี่ย เกี่ยวตะขอเสร็จปุ๊บ อาจจะเป็นเหยื่อก็ได้ครับขอให้เป็นน้ำหนักนะครับน้ำหนักที่หนักกว่าที่ทำให้ทุ่นจมได้นะครับ แล้วก็ โยนลงจุดที่เราจะตกนะครับ โยนลงจุดที่เราจะตก แล้วเลื่อนทุ่นเพื่อหาระดับน้ำจนกว่าทุ่นจะโผล่เหนือน้ำหนึ่งข้อสี นะครับ เลื่อนทุ่นเพื่อหาระดับน้ำจนกว่า ทุ่นจะโผล่เหนือน้ำหนึ่งข้อสีนี่คือขั้นที่หนึ่ง โอเคนะครับไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูนะครับ ย้อนกลับไปฟังใหม่ได้ขั้นที่สองนะครับขั้นที่สอง ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือ ขั้นตอนที่สองคือ เอาตะกั่วมาใส่ได้แล้วตอนนี้ ใส่ตะกั่วให้สามารถ จมทุ่นได้นะครับ อ่าเข้าใจไหมครับ ใส่ตะกั่วให้จมทุ่นได้ อ่าตอนนี้เรามีทุ่นมีตะกั่ว มีชุดมีสายหน้าครบทุกอย่างแล้วนะครับผม เมื่อตะกี้เราได้เมื่อตะกี้เราได้ความลึกของน้ำไปแล้วเนาะ ตอนนี้ เราถอด ยางลบออกจากตะขอแต่ใส่น้ำหนักที่ คือใส่ ตะกั่วเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ตะกั่วเข้าไปให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ตอนนี้ ผมกำลัง จะ ถึงขั้นที่สองนะครับขั้นตอนที่สองก็คือ เป็นขั้นตอนของการตั้งทุ่นนะครับ ขั้นตอนของการตั้งทุ่นตอนนี้ ก็คือ ทำยังไงครับ ขั้นตอนของการตั้งทุ่นตอนนี้คือเลื่อน เลื่อนชุดทุ่นนะฮะ ไม่รวมกับ mark นะครับ แค่ stopper สามตัวเนี่ยเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาประมาณ ฝ่ามือกว่าๆนะครับหรือประมาณฝ่ามือนะครับ เลื่อนลงมาประมาณฝ่ามือนะครับเพื่อจะตั้งทุ่น เข้าใจไหมครับ จะคล้ายๆนะคำว่าเลื่อนลงมาฝ่ามือจะคล้ายๆ balance จีนนะครับ เลื่อนลงมาฝ่ามือหนึ่งนะครับแล้วก็ตั้งทุ่น ถามว่าตั้งขนาดไหน ตั้งทุ่น ก็คือตั้งผมจะวันนี้จะอยู่เอ่อจะตั้งตกที่ สามตกสามนะครับก็คือตั้งทุ่นให้ได้โผล่เหนือน้ำ ห่างทุ่นให้โผล่เหนือน้ำสามข้อสีนะครับ เข้าใจไหมครับถ้าไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูใหม่ไปฟังใหม่นะครับ ตั้งทุ่นให้ได้โผล่สามข้อสี พอทุ่นโผล่สามข้อสีตอนนี้ตะขอไม่ได้แตะที่พื้นนะครับตะขอไม่ได้แตะที่พื้นเพราะเราขยับขยับ ขยับทุ่นลงมาขยับทุ่นลงมาประมาณ หนึ่งฝ่ามือหรือกว่าๆนิดๆก็ได้ถามว่าทำไมถึงทำแบบนั้นก็ ให้น้ำหนักของทุกอย่างนะครับทั้ง ทั้งสายทั้งตะกั่วทั้งตะขอสายหน้าทุกอย่างใกล้เคียงกับระยะที่เราจะตกที่สุด อันนี้อิงวิธีการจาก ของ balance จีน แต่ ขั้นตอน ที่ผมตัดออกก็ เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังก็คือ ขั้นตอนที่สองก็คือเมื่อเมื่อเราตอนนี้ เราตั้งทุ่นได้สามข้อสีนะครับสามข้อสีปุ๊บ ตอนนี้เราตั้งทุ่นได้สามข้อสี ขั้นตอนต่อไปก็คือตั้งตกครับผม ถามว่าตั้งตกเราต้องทำยังไงครับก็เอาน้ำหนักหรือเอา ยางลบอ่ะที่เราใช้ขั้นตอนที่หาและความลึกของน้ำน่ะ ใส่เข้าไปอีกทีนึงหรือไม่ก็ใส่เหยื่อก็ได้ครับ ก็หา เลื่อนหาผมเชื่อว่าทุกท่านพอจะเข้าใจแล้วล่ะ เลื่อนหา เลื่อนหา ว่า ให้มันจะโผล่สามข้อสี จุดไหนนะครับก็เลื่อนตั้งตกเนาะ ตอนนี้ก็คือตั้งตกนะครับ ขั้นตอน ต่างๆก็จะมี สามขั้นตอน สามขั้นตอน เนาะ สามขั้นตอนเข้าใจนะครับหนึ่ง พอเราเตรียมสายเสร็จนะครับมีทั้งทุ่นมีทั้ง สายหน้ามีทั้งตะขอเสร็จเรียบร้อยไม่ใส่ตะกั่วนะครับไม่มีตะกั่วนะครับนี่คือวิธีการของผมนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ หาระยะความลึกของน้ำใส่น้ำหนักที่ตะขอไม่ว่าจะเป็นเหยื่อหรือไม่ก็ยางลบได้นะครับให้โผล่ หนึ่งข้อสี ขั้นตอนที่สอง ถอดน้ำหนักจากตะขอออกนะครับ แล้ว ใส่ตะกั่วเข้าไป นะครับใส่ตะกั่วเข้าไปตรงลูกหมุนแทน ทีนี้เลื่อนทุ่นลงมาประมาณ ฝ่ามือหรือฝ่ามือเศษๆฝ่ามือกว่าๆได้นะครับถ้าไม่แน่ใจก็ประมาณนั้น แล้วก็ตั้งทุ่นเลยนะครับก็ตั้งที่สามข้อสีนะครับ นี่คือขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สามก็คือ ใส่เหยื่อเข้าไปนะครับใส่เหยื่อเข้าไปที่ตะขอ แล้วก็ตั้งตกนะครับขั้นตอนที่สามคือการตั้งตกที่สามข้อสีครับผม เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจย้อนกลับไปฟังใหม่นะครับของผมเนี่ยก็คือเปิดคลิปผมไว้แล้วก็แต่งสาย อยู่ตรงฝั่งน้ำได้เลยนะครับไม่ต้องดูภาพก็ได้ครับผมเพราะว่า ผมก็ไม่ได้มีภาพ วิธีการให้ให้ท่านดูเพียงแต่ว่า ทุกการอธิบายผมเชื่อว่าถ้าฟังแล้วก็ทำตามมันจะ ทำได้ง่ายๆนะครับผม ครับผมก็ฝากนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตกลับมาภาษาบ้านเจ้าของฝากนะครับฝากทุกท่านนะครับ พิจารณาเอาไปใส่นะครับ สิ่งใดมันน่าสนใจน่าใส่ก็เอาไปใส่เบิ้งนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากจะเพราะเวลาตอนนี้ไม่ค่อยได้ตกปลานะครับสิ่งจะสิ่งที่ที่อยากจะแชร์ประสบการณ์ของเจ้าของตอนนี้คือจะเริ่มจาก การตั้งตกแบบน้ำนิ่งนะครับเริ่มจากน้ำนิ่งจนไปถึงน้ำเดินจนไปถึงน้ำไหลแรงนะครับผมจะลองนำเสนอให้เบิ่งว่า น้ำนิ่งทำยังไงมันจะดีน้ำเดินมันจะเป็นยังไงทำยังไงแบบไหนจะดี น้ำไหลแรงเราจะใช้วิธีไหนตกปลาหลิวเนี่ยมันมีวิธีตกหลายอย่างครับผมก็จังลองเบิ่งครับ ขอให้ทุกท่านผู้ที่เข้ามาชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจครับผมเฮ็ดคลิปให้ท่านเบิ่งนะครับผม ก็ ขอให้ กดติดตามไว้เดี๋ยวมีคลิปดีๆมีข้อมูล ที่ส่วนที่ผม มีกับสิแชร์ประสบการณ์ลงเป็นคลิปให้ท่านเบิ่งนะครับ ฝากทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาต หยุดไว้แค่นี้นะครับผมคลิปหน้าก็จังจะนำเสนอ อาอาจจะเป็น เรื่องเล่าที่เป็นบันเทิงในการ ไปหาปูหาปลานะครับ แต่ยังบ่แน่นอนนะครับแต่ว่าต้องเบิ่งก่อนว่ามันสิได้จังไดนะครับสิเป็นแบบใดก็ขอฝากคลิปนี้ไว้นำฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม คลิปนี้ คงสิปิดไว้คลิปไว้แค่นี้ก่อนครับ ขออนุญาต กล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ